Audio Jungle.
มหามกุฏ ราชวิทยาลัย ล้านนาเชียงใหม่ก้าวไกลเพื่อการศึกษา แหล่งรวมความรู้สร้างศิลป์สร้างภูมิปัญญา มมร ล้านนาวิทยาเขตเวียงพิง ความยิ่งใหญ่ ของสถาบัน ขอกราบอภิวันเคารพมั่นกตัญญู ผลิตผลบัณฑิตความรู้พรังพรู ศิษย์ขอเชิดชูเทิดทูนสถาบัน มหามกุฏ ราชวิทยาลัย มุ่งเน้นก้าวไกลพัฒนาบนเส้นทางเดินพร่ำสอนพร่ำสั่งด้วยหลักธรรมนำความเจริญวิชาการเพิ่มเติมเต็มเลิศล้ำวิชา มีระเบียบสามัคคีบำเพ็ญประโยชน์มีความเป็นเลิศตามแนวทางพระพุทธศาสนา มุ่งเน้นเรียนรู้ชี้นำและการแก้ปัญหา พัฒนาดำรงด้วยศีลธรรม มหามกุฏ ราชวิทยาลัย ล้านนาเชียงใหม่วิทยาเขตเวียงพิง กล้าคิดกล้าทำกล้านำไม่เคยหยุดนิ่งมมรเวียงพิงวิทยาเขตของเรา มีความเป็นเลิศเป็นผู้ประเสริฐสมบูรณ์วิชา สร้างความศรัทธามมร ล้านนาของเรา
ตังพุทธังอภิปูชยามา
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
มหามกุฏราชวิทยาลัย มุ่งเน้นก้าวไกลพัฒนาบนเส้นทางเดิน พร่ำสอนพร่ำสั่งด้วยหลักธรรมนำความเจริญ วิชาการเพิ่มเติมเต็มเลิศล้ำวิชา มีระเบียบสามัคคีบำเพ็ญ
วิทยานิพนธ์โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อประชุมวิพากษ์เนื้อหาสารนิพนธ์วิทยานิพนธ์ของนักศึกษา สอง เพื่อพัฒนาการศึกษาด้านรูปแบบ โครงสร้างและองค์ความรู้ในสิ่งใหม่ๆ ให้ก้าวไกลทันโลกในปัจจุบัน สาม เพื่อประชุมคณะกรรมการบริหารหลักสูตรในทุกวิทยาเขตที่เปิดทำการเรียนการสอน สี่ เพื่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีในมหาวิทยาลัย วิทยาเขต และวิทยาลัย ในระดับคณาจารย์และนักศึกษา สัมมนาในครั้งนี้คือ คณาจารย์ประจำหลักสูตรศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนาและปรัชญา คณะนักศึกษาจำนวน ห้าสิบ รูปทับคนโดยประมาณ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบ
ถ้าเกิดการสัมมนาอย่างนี้ ความคิดความอ่านความรู้ใหม่ๆมันก็จะเกิดขึ้นบุญใหม่ก็จะมารุ่นน้องๆก็จะมากินบุญจากเราต่อไปอีกทีหนึ่ง ทีนี้ในความเป็น <coughs> นักวิชาการเนี่ย มันจะเป็นสากลได้เนี่ยก็ต้องอาศัยการประชุมสัมมนาบ่อยๆทำความรู้ทำความเข้าใจบ่อยๆโดยเฉพาะงานของภาระหน้าที่ของครูบาอาจารย์เนี่ยมีส่วนที่เกี่ยวข้องหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นกพอที่เขากำหนดดูแลพวกเราอยู่ สิ่งนี้ซึ่งเราจะต้องทำให้มันเป็นมรรคเป็นผล ทำให้เขาอยู่ในระบบ ให้อยู่ในขบวนการ เขาจึงจะยอมรับเราได้ เมื่อถูกประเมินแล้วเนี่ย ให้เขาได้เห็นว่ามหาวิทยาลัยในของเราเนี่ยมมรเราเนี่ย ว่ามีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับนับถือ ก็จะเป็นที่ภาคภูมิใจของบรรดาศิษย์ ก็ขอเอาโอกาสในนามของท่านอธิการบดีได้เปิดงานในครั้งนี้ให้ท่านทั้งหลายแม้ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยเจตนาที่เป็นธรรมแล้วณนานเทอญ
ในโอกาสนี้จะได้ อันนี้นะครับ ในโอกาสนี้ ขอเชิญผู้นิมนต์ ลำดับที่สี่ ตัวแทนขอเชิญตัวแทน วิทยาเขตศรีล้านช้างจังหวัดเลย
มีความเป็นเลิศตามแนวทางพระพุทธศาสนา มุ่งเน้นเรียนรู้ ชี้นำและการแก้ปัญหา พัฒนาดำรงด้วยศีลธรรม
การศึกษานะคะ
มหา
ลงไปถึงที่หลักสูตรแต่ละหลักสูตรที่เราจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็อยากเรียนพระคุณเจ้าว่าขอเท้าความนะคะ ไม่ทราบว่าปกติแล้วว่าที่เวลาที่เราจัดการเรียนการสอนมาเป็นอาจารย์นะคะ ได้มีการอบรมผู้สอนไหมคะ ว่าผู้สอนต้องทำอะไรบ้างรู้จักอะไรบ้างอันนี้เป็นการคุยกันก่อนนะคะพระคุณเจ้าค่ะ มีไหมคะ เราได้อบรมไหมคะ อบรมนะคะอบรมอะไรไปบ้างเอ่ยเวลาอบรม อบรมเรื่องอะไรบ้างคะที่ที่เราจะต้องรู้ ระเบียบของวิทยาลัยมหาวิทยาลัยว่ามีระเบียบว่าอะไรนะคะ อบรมอะไรคะ
เข้าใจเบื้องต้นของบริบทของมหาวิทยาลัย
ค่ะความเข้าใจในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนระดับอุดมศึกษานะคะอะไรอีกเอ่ยคะ มีให้มีไปอบรมว่าจะสอนหนังสือยังไงแต่จริงๆพระพระคุณเจ้าเก่งกันอยู่แล้วนะคะในการถ่ายทอด มีการไปเรื่องของการวัดผลประเมินผลไหมคะว่าต้องทำยังไงถึงจะวัดผลได้ มีการเหลียวดูเขาเรียกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะคะกับกรอบมาตรฐานเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยค่ะถ้าพระคุณเจ้าหรืออาจารย์นะคะไป keyword ได้เลยค่ะปัจจุบันเนี้ยค่ะเราใช้เกณฑ์มาตรฐานที่เราจัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษาเนี่ยค่ะก็มีกรอบหรือว่ามีเหมือนท่านมีพรบสงฆ์นะคะเราก็มีพรบของการศึกษาแห่งชาติเห็นอยู่แล้วนะคะที่มองภาพใหญ่ตั้งแต่ขออนุญาตถ้าเป็นตัวหนังสือเล็กไปหน่อยนี่ไม่เป็นไรนะคะเพียงแต่เพื่อให้ท่านเห็นเป็นกรอบว่าสิ่งที่ กระทรวงศึกษาได้ทำมาเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีกรอบวิธีคิดที่เราจะพัฒนาคนตั้งแต่มีพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติตั้งแต่ปี สี่สองนะคะมีมานานแล้วค่ะแต่เรื่องราวต่างๆเวลาเราพัฒนาคนมันใช้เวลามากแล้วก็มีกระบวนงานมากนะคะ ก็จากแต่งตั้งแต่พรบการศึกษาก็เชื่อมโยงไปให้เขาเนี่ยค่ะการที่ผู้เรียนพัฒนาขึ้นเนี่ยเขาขอไว้ว่าเป็นการพัฒนาการเรียนรู้ของเขาห้าด้านนะที่ถูกพัฒนาขึ้นระหว่างการเรียนระหว่างการเรียนในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องมานั่ง อธิบายพูดให้ฟังนะคะเขามีวิธีการอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้เขารู้ก็ได้นะคะทั้งในห้องเรียนก็ได้นอกห้องเรียนก็ได้แต่ที่อยู่
มีความเป็นเลิศตามแนวทางพระพุทธศาสนา มุ่งเน้นเรียนรู้ ชี้นำและการแก้ปัญหา
จิตแพทย์ในอเมริกาเนี่ยเขาบอกอาชีพจิตแพทย์นี่เป็นอาชีพที่เจริญรุ่งเรืองมาก มียี่ห้อมีสำนักเป็นร้อยเป็นหลายร้อยเลยในในอเมริกาเนี่ย แต่ว่าการไปหาจิตแพทย์เนี่ย คนอเมริกันพวกหนึ่งเขาก็รู้สึกว่า บางทีอาการที่เขาเป็นนี่มันไม่ถึงขั้นที่จะต้องไปหาจิตแพทย์ คือจิตแพทย์นี่เขารักษาโรคนะ โรคก็คือความผิดปกติ แต่บางทีคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตชีวิตมันหวงหวงเวงเวง ชีวิตมันไม่ active อย่างนี้ ไปหาหมอหมอก็จะบอกอันนี้อันนี้ไม่ใช่โรคจิตไม่ต้องมาหรอก คนพวกนี้เขาก็เลยคิดว่าอาการแบบนี้เนี่ย ซึ่งมันไม่เข้าขั้นว่าเป็นโรคจิตนะแต่สำหรับผมนี่ผมคิดว่าเป็นแต่แล้วเป็นลึกกว่าด้วยนะ เขาก็เลยคิดว่าถ้ามันมีสำนักที่เขาจะไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเนี่ย เขาก็อยากจะไปคราวนี้ภายหลังนี่เขาอ่านหนังสือเขาพบว่าศาสนาพุทธนี่เตรียมของพวกนี้เอาไว้ให้นะ คณาจารย์ที่สอนพระพุทธศาสนาในอเมริกาเนี่ย ผมขอเน้นมาที่สายเถรวาทณเวลานี้นะ คือสายโคเอนกาเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างจะมีคุณภาพ สำนักโคเอนกานี่เป็นสำนักที่ไปจากพม่านะแต่ว่าคนที่ก่อตั้งเนี่ยเป็นคนอินเดียมีอาจารย์เป็นชาวพม่าจริงๆสำนักโคเอนกาเนี่ย มันก็สายเดียวกับสายยุบหนอพองหนอของท่านเจ้าคุณโชดกผมนี่แหละแต่วิธีสอนนี่ต่างกัน แต่ว่าเนื้อนี่มันอันเดียวกัน คราวนี้คนที่เขาสอนสมาธิสายท่านโคเอนกาเนี่ยเขาเป็นคฤหัสถ์ล้วนๆเลยนะ คฤหัสถ์เหล่านี้เนี่ยบางคนจบด็อกเตอร์ทางแพทย์มา เป็นจิตแพทย์มาก่อน คราวนี้พอมาศึกษาพระพุทธศาสนาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ศึกษาแบบเลื่อมใสเหมือนเรานะแต่เขาศึกษาว่าพระพุทธศาสนานี่เป็นของดี เขานับถือพระพุทธเจ้าในฐานะที่เป็น เป็นเป็นเป็นคนที่ค้นพบเป็นบุคคลที่ค้นพบ
ชี้นำและการแก้ปัญหา พัฒนาดำรงด้วยศีลธรรม มหามกุฏราชวิทยาลัย ล้านนาเชียงใหม่วิทยาเขตเวียงพิง กล้าคิดกล้าทำกล้านำไม่เคยหยุดนิ่งมมรเวียงพิงวิทยาเขตของเรา มีความเป็นเลิศเป็นผู้ประเสริฐสมบูรณ์วิชา สร้างความศรัทธามมรล้านนาของเรา จับมือกันไว้ด้วยใจมั่นคงฟันฝ่า วิทยาเขตล้านนามมรของเรา
เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลาน
ร้อยสาวร้อยสาว
โอ้ยให้ถึงเลยขนาดนี้ก็แทบแย่ แบกขา
มคอ หรือว่า กรอบมาตรฐานคุณวุฒิ ครูบาอาจารย์ของมหาวิทยาลัยมหากุฏราชวิทยาลัย ซึ่งก็ต้องขอ อนุโมทนาขอบคุณและก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทางวิทยาเขตล้านนา ที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมา ซึ่งถือว่าเป็นการ ให้ความสำคัญและก็เห็นความสำคัญ ของการเขียนมคอ ซึ่งต่อไปจะมีบทบาทสำคัญในการที่จะ ถูกประเมิน ไม่ว่าจากสมสจากสกอก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ ให้ความร่วมมือเข้ารับ ฟัง การอบรมในเรื่องของการพัฒนาการเขียนมคอในครั้งนี้ นั้นก็ถือโอกาสนี้ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่ทุกคนทุกท่านได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัตินี้ ได้รวบรวมเป็นตบะเดชะพระปัจจัยอำนวยผลให้ทุกท่านนั้น ได้แคล้วคลาดปราศจากสัพพะอุปัตวันตราย ถึงซึ่งความเจริญด้วยอายุ
นะครับรวมทั้งพระคุณเจ้าด้วยนะครับ
ดำรงด้วยศีลธรรม
ในส่วนของรายวิชาก็ดีในส่วน
มหามกุฏราชวิทยาลัย ล้านนาเชียงใหม่
ที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ได้โปรดเมตตามาเยี่ยมงานมาเปิดงาน มาคล้ายวันครูบาอาจารย์ครับท่านคุกเข่าพนมมือครับ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ธัมมังนัมสสามิ สังฆังนะมามิ
ครับในโอกาสนี้นิมนต์
พร้อมด้วยคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษา รู้สึกปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณได้โปรดเมตตาเป็นประธานในการมอบทุนการศึกษา
ราชวิทยาลัย ล้านนาเชียงใหม่วิทยาเขตเวียงพิง กล้าคิดกล้าทำกล้านำไม่เคยหยุดนิ่งมมรเวียงพิงวิทยาเขตของเรา มีความเป็นเลิศเป็นผู้ประเสริฐสมบูรณ์วิชา สร้างความศรัทธา
เจริญก้าวหน้า มาทุกครั้งก็จะได้พบเห็น พัฒนาการ ความเจริญก้าวหน้า ใน เรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ในเรื่องของการ ให้ บริการวิชาการแก่สังคมในเรื่องของการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ต่างๆนั้น
มมรล้านนาของเรา จับมือกันไว้ด้วยใจมั่นคงฟันฝ่า วิทยาเขตล้านนามมรของเรา วิทยาเขตล้านนามมรของเรา
อะไรครับ เพื่อศึกษาประวัติและความเป็นมาเกี่ยวกับมหาชนกชาดก ท่าน จำนงก็เอาคำว่าเพื่อศึกษาออกไป แล้วเอาคำประวัติและความเป็นมาเกี่ยวกับมหาชนกชาดกเนี่ยเอาไปกระจายเอาเอาไปเอาไปเป็นหัวบทของบทที่สองครับว่าทำวิจัยมันยากอย่างนี้แหละครับนะครับ นะครับ ประโยคง่ายท่านถ้าเป็นภาษาบาลีนะเก็บปออย่างเดียวครับนะครับ นะครับเราเราจะกระจายเราจะขยายเนื้อหาในบทอย่างไรมีบริบทกี่คำก็เอามากระก็เอามากระจาย ตั้งแต่เกิดมหาชนก บุคคลที่ปรากฏในมหาชนกประโยชน์ของการศึกษามหาชนก
เราจะเอาเอาเอาตรงไหนมาวิเคราะห์ก็คือเอาบทที่ บทที่สองบทที่สามนะที่ที่มันมีประเด็นใหม่ขึ้นมาวิเคราะห์นะครับถ้าเราจะวิเคราะห์ให้เห็นประเด็นก็มีอยู่แค่สองประเด็นคือ อันนี้ก็เขียนให้แล้วนะครับ สี่จุดหนึ่ง ลักษณะคนพาลที่มีอิทธิพล ต่อการพัฒนาสังคมต่อการพัฒนาสังคมนะครับแล้วก็วิเคราะห์ว่ามันมีอะไรบ้าง สี่ สอง
ของเรา มีความเป็นเลิศเป็นผู้ประเสริฐสมบูรณ์วิชา สร้างความศรัทธามมรล้านนาของเรา จับมือกันไว้ด้วยใจมั่นคงฟันฝ่า วิทยาเขตล้านนามมรของเรา วิทยาเขตล้านนามมรของเรา